ครับก็สวัสดีครับผม Sompong Travel นะครับ ก็สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่รอหวยนะครับบังเมืองนนท์นะครับผม นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่รอหวยบังเมืองนนท์สามตัวบนนะครับผมเป็นสามตัวบนนะครับผม นะครับบังก็ให้มาแล้วนะครับผมเป็นสามตัว บนนะครับผม ก็บังให้ประมาณประมาณ สามสี่ หางนะครับผม ก็ ตัวแรกนะครับบังให้นะครับผม บังบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมวันนี้นะครับเป็นเลขสามตัวบนนะครับก็ เอฟ ซี ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ถ้าเกิด ให้ไปแล้ว เอฟ ซี ก็จะแชร์ต่อๆกันไปนะครับผมเพราะว่าบังบอกว่ามั่นใจมากนะครับผมสำหรับหวยเลขบนนะครับได้กองมาเลยครับผมนะครับเลขตัวแรกก็บังให้มานะครับผมเป็นนี่นะครับผมบังให้มานะครับเป็น เจ็ด เก้าสองนะครับผมนี่บังให้มานะครับเจ็ดเก้าสองครับ ตัวที่สองก็จะเป็น เจ็ด เก้าสามนะครับผม นี่นะครับผม เจ็ด เก้าสี่นะครับผม ตัวที่สี่ก็เป็นเจ็ด เจ็ด เก้าห้านะครับผมนี่นะครับบังบอกว่า เดี๋ยวบังจะฟันธงให้นะครับผม อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็น เจ็ด เก้าหกนะครับ นะครับไล่ใหม่นะครับเจ็ดเก้าสอง เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหกนะครับก็ทั้งหมดก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหางนะครับผม นี่สำหรับเลขบนนะครับที่ เอฟ ซี รอนะครับผมสำหรับหวยบังเมืองนนท์นะครับผม นี่นะครับผมก็บังฟันธงนะครับฟันธงแค่ตัวเดียวนะครับผมที่เหลือนั่นเป็นกันนะครับผมบังให้ฟันธงตัวเดียวนะครับผมเป็น เจ็ด เก้า หกนะครับผมบังให้ตัวนี้บอก มาแน่นอนนะครับบังบอกว่ามั่นใจมาก นี่นะครับเจ็ดเก้าหก บนนะครับผม เม็ดเดียวก็คือ เก้าหกนะครับผม ใครจะไปตัด เก้าเจ็ดนะครับ หรือเจ็ดหก ก็แล้วแต่นะครับเจ็ดหก หกเจ็ดนะครับกลับด้วยนะครับผม เจ็ดหก เก้าเจ็ด เจ็ดเก้านะครับ เสียงหวอมาครับ นะครับเสียงหวอมานะครับผม ส่วนเลขวิ่งนะครับผม บังเมืองนนท์ให้วิ่งนะครับบนนะครับ เจ็ดเม็ดเดียวนะครับผม นี่นะครับผม งวดวันที่นะครับ สิบหก เมษายนนะครับ หกสี่นะครับนี่ครับบังให้มาแล้วครับผมเป็นเลขบนนะครับสำหรับหวยบังเมืองนนท์นะครับ ตามนี้นะครับบังบอก ถูกล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมนี่ครับบังมั่นใจมากงวดนี้ครับเอาให้มันรู้ไปเลยครับผมเม็ดเดียวครับเจ็ดเก้าหกนะครับ ที่เหลือกันนะครับผม นี่นะครับที่เหลือกันนะครับผม อ่า เอฟ ซี ก็ลองอ่าไปพิจารณาดูนะครับผมเจ็ดเก้าหกวิ่งเจ็ดนะครับวิ่งเจ็ดบนนะครับ นี่ครับวิ่งเจ็ดวิ่งเจ็ดวิ่งเจ็ดบนนะครับผมวิ่งบนนะครับผมใครจะลงล่างก็ได้ครับแต่ว่าบังให้บนนะครับเจ็ดเม็ดเดียวนะครับตัวเดียวแล้วก็ เจ็ดเก้าหกเม็ดเดียวนะครับผม นี่ครับตามนี้นะครับผมของฝากจากบังเมืองนนท์ครับผม โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe ให้ Sompong Travel เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปของหวยบังเมืองนนท์เพิ่งจะให้มา เมื่อตะกี้นะครับผมนี่ครับตามนี้แล้วครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ